ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะวันนี้ก็ ตามนัดนะครับที่รถบัสคันขาวนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับผมก็ได้มารับรถแล้วครับวันนี้นะฮะก็เป็นรถ บัส10 เมตรนะครับ คันนี้ โอ้โหออกมาก็ยาวเหมือนกันนะ ยาวๆเหมือนกันนะครับ10 เมตรนี่นะฮะ ผมก็ได้ สตาร์ทเครื่องเดินออกมาแล้วนะครับก็ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Hino HO 7D ครับ195 6 เกียร์นะฮะ เป็นแอร์แขวนนะครับ แอร์อยู่ท้ายเครื่องอยู่หน้านะครับตัวนี้แอร์เย็น หาสี อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นสีแดง ตัวนี้เป็นตัวถังน่าจะเป็นของเชิดชัยนะครับ นี่เป็นวอลโว่เชิดชัยหรือเปล่า นะฮะ ตัวถังเพราะว่าผมเห็น โลโก้ของเชิดชัยนะ เป็นอยู่ในกระจกนะครับ ตัวไหนไม่รู้เนี่ย โลโก้เชิดชัย ยางเป็น 11R ครับนะฮะ 11R ยางหน้า นะคัสซีเป็นของนิสสันนะ แอร์เครื่องดีอยู่นะครับแต่เยิ้มหน่อย เครื่องดีไม่ไอนะครับ เป็นทรงออกเป็นทรง สวยๆนะฮะนี่ฮะตัวถังก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่ภายใน โช้คเชิร์กก็ยังดีๆอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นของตัวเชิดชัยหรือเปล่านะแต่กระจก ตรงนั้นเป็นของเชิดชัย ประตู เฟืองท้าย ZM นะฮะ เฟืองท้าย ZM โอ้ตัวถังยังดีๆอยู่เลย มีขึ้นประตูเดียวนะครับขึ้นลงประตูเดียวแอร์เย็นนะครับตัวนี้เขาเอาออกมาหาเสียงนะครับ เนี่ยควันยัง โอเคระบบไฟระบบอะไรดีหมดนะครับ วันนี้ผมจะขับกลับนะครับคันขาวยังไม่ได้ขับกลับเลยนะครับเพราะว่า กำลังให้ช่างดูอยู่นะครับเอามาจอดที่ห้วยพึ่งแล้วล่ะ แต่มอเล่หน้ามันหลวมนะครับก็เลยให้เขาทำอยู่ เนี่ย มีกันโคลงด้วย10 เมตรครับ เนี่ยเครื่องแอร์จะอยู่ตรงนี้ โอ้สีแตกแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวค่อยดูภายในครับ ดูภายนอกก่อน เนี่ยก็ใหญ่อยู่นะ ทรงสูงอยู่ นะฮะ ถังน้ำมัน จะอยู่ตรงนี้ครับ เก๊นี่ยังเปิดได้อยู่ทุกอันเลย โช้คยังดีอยู่นะครับนะฮะ ถังน้ำมันใหญ่ๆเลยครับ อันนี้ผมน่าจะไม่ได้เติมน้ำมันหรอกคันนี้เพราะว่าน้ำมันมี อยู่นะนี่แบตเตอรี่มันจะอยู่ตรงไหนไม่รู้ โอ้ตัวนี้ล็อกครับ นี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ นะฮะ เนี่ยแบตเตอรี่ อ๋อมันทะลุหากันได้ครับ เก๊กลางไม่เปิดก็ได้ คือคันนี้เขาเอามาหาเสียงแล้วมันสายพานขาดนะครับ สายพานหน้าเครื่อง สายพาน ท่อน้ำนะครับผมเลย ให้เขามาใส่ก็ใส่เส้นเดียวนะครับเขาใส่เส้นเดียวอยู่ ภายในครับ นี่ ลมตัดแล้ว อันนี้จะเป็น สวิตช์ของระบบแอร์นะครับมา เดี๋ยวไปดูภายในครับ คือเขาติดสติกเกอร์หาเสียงเต็มเลยนะแต่อันนี้ได้ฉีกออกนะครับเขาฉีกออกนะครับ ยังอยู่เลย ภาษีมีเล่มนะครับชุดโอนกระจกหน้าแตกภาษีมิยอ64มิยอ65มิยอ66อ่ะยังปีกว่าตัวนี้นะฮะปีกว่า ยังไม่ถึงมิยอ66นะครับปีกว่าแต่คันขาวเนี่ยขาดน่าจะ2 ปีกว่าครับ อันนี้ปี สวิงนะครับเสียนะสวิงเสีย ต้องได้ใช้ตัวนี้ล็อกนะครับ ดูเขาทำล็อกก็ <laughs> ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มาภายใน เนี่ยภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีพัดลม มีปีมีขยายครับนี่ มีขยายมีลำโพงคือเขาไม่ได้ถอดอะไรออกนะแต่เป็นเช็คระบบกันเองนะครับ ระบบไฟ นะฮะ ระบบ ไฟครับนี่ ระบบลำโพง ภายในก็สะอาดสะอ้านดี นะฮะ เครื่องเยิ้มหน่อยไม่ต้องเปิดก็ได้นะเป็น195คนอาจจะเห็นอยู่นะครับเป็น HO7D นะครับนี่ภายในก็ยังสะอาดอยู่ มีขาไม้ทีวีหายนะครับเป็นทีวีรุ่นเก่ามันหายนะครับนี่ มีจอ Android ครับเครื่องเสียงมีให้ ในภายในก็สะอาดสะอ้านอยู่ครับ10 เมตรครับ ตัวนี้ ก็ เครื่องกับ ตัวถังก็ไปกันได้ด้วยดีครับเครื่องใหญ่อยู่195ภายในสะอาดครับ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ30นะครับ30ที่นั่ง คือผมขับแค่ออกมานิดเดียวผมว่ารถคันนี้น่าจะขับดีอยู่ครับผม เพราะว่าพวงมาลัยเบา เบาหวิว แล้วก็เกียร์เข้าง่าย6เกียร์ นะฮะ สะอาดสะอ้านครับภายในแต่ภายนอกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับสีแดง ไม่ค่อยสดเท่าไหร่เหมือนเอาสีพ่นแบบรวบๆนะครับ มีเข็มขัดมีอะไรให้มีชุดโอนครบนะเดี๋ยวให้เขาตามให้อยู่ นะฮะ เนี่ยบางอันก็มีเก๊ะเปิดนะฮะ บางอันก็รุดซุดโทรมตกโป๊กเล็กแล้วนะฮะ มี number ให้ด้วยนะครับ number เก้าอี้ อ่ะเดี๋ยวขับกลับปั๊บน่าจะไม่มีปัญหาอะไรคันนี้ นี่มีเบาะ VIP ด้วย <laughs> อันนี้คู่ใหญ่คู่ใหญ่เบาะคู่ใหญ่ ตัวนี้ เหมือนกับคันขาวเลย คันนี้ก็ซื้อเขาซื้อมาจากกรุงเทพนะขับมาจากกรุงเทพ ขับมาจากกรุงเทพแล้วก็เขาก็จะมา พักไว้อยู่ ที่นาคูนะครับ อันนี้ผมก็ไปซื้อต่อเขามา ในปีที่แล้วเขาก็ส่งมาให้ดู นะครับ ส่งมาให้ดูแล้วก็ผมก็ทำกัน ให้ราคาไปแต่ไม่ได้ราคากันนะครับปีนั้น ก็มันยังสวยกว่านี้อยู่ผมว่านะรูปปีที่แล้วนะแต่อันนี้มัน ไม่ค่อยสวยแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ขึ้นก่อน ต้องระบบกระแทกนิดนึง อ่ะโอเค โอ้ตัวนี้ก็ล็อกนี่ล็อกนี่ครับ อ่ะ โอ้ลมเย็น โอเคเลย นะ อ่ะเดี๋ยวขับกลับครับคันนี้ใครหาอยู่10 เมตร แอร์แขวนเปลืองน้ำมันหน่อยเพราะว่าต้องใช้แอร์2ตัวเครื่อง2ตัว นะฮะ เพราะรถ10 เมตรส่วนมากมันก็แอร์ไฟฟ้าไม่ค่อยมีหรอกนะฮะ มีอยู่แต่มันหายากนิดนึง โอ้ ร้อนครับ พัดลมตัวนี้เปิดตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวหาระบบพัดลมก่อนอันนี้ป๊อกแป๊ก ไม่ใช่แน่นอนแล้วอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่นะระบบไฟ โอ้โห อันนี้อะไรนี่ อันนี้สตาร์ทนะครับ กุญแจตรงนี้ไม่มี โอ้ ไฟขึ้นเลย แต่ผมไม่สตาร์ทแอร์นะเดี๋ยวมันเปลืองน้ำมัน ไฟเลี้ยว แต่ไม่มีครับ ไฟฉุกเฉินไม่มี มีไหมเนี่ย อ๋อไฟฉุกเฉินมีอยู่ มาครับผม เดี๋ยวลาไปก่อนครับใครหาอยู่คันนี้นะฮะอยากได้รูปอยากได้อะไรก็ลองมาดูครับ ก็ ถือว่า สภาพก็โอเคอยู่ครับ น่าจะเกียร์หนึ่ง เมื่อกี้นี่ผมออกตัวเกียร์สอง นะ ไป นะรถคันนี้จอดที่นามนโอ้โหร้อน นะฮะผมก็เลยจะขับกลับนะครับ ตอนนี้คือเหงื่อเข้าตามาก ขับนิ่มอยู่ครับ แต่เครื่องหน้าเครื่องมันจะดัง ตรงนี้นะ มันก็เลยทำให้ หนวกหูนิดนึงครับ นะฮะวิสัยทัศน์ ก็โอเคอยู่แต่เคียงพวงมาลัยนิดนึง นะฮะไปครับผมนะฮะใครหาอยู่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวมีอะไรถ้ามันไม่ ยังไงเดี๋ยว อัปเดตอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะออกทางราชภัฏเลย ราชภัฏ นามน ไปครับผมลาไปก่อนครับคลิปนี้ โอ้โห เกียร์ใกล้ๆกันเลย <laughs>